จิทัศ ศรสงคราม เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นบุตรชายคนเดียวของสินธู ศรสงคราม กับท่านผู้หญิงทัศนาวลัย ศรสงคราม มารดาเป็นพระธิดาเพียงคนเดียวของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จิทัศ ศรสงคราม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา จิทัศ ศรสงคราม สมรสกับเจสสิก้า เมคเคริช สุภาพสตรีลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ อดีตนักแสดง บุตรสาวของอังคณา ลุลิตานนท์ นักธุรกิจด้านการส่งออกผ้าไหมไทย ในการนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ในงานฉลองมงคลสมรส ณ ห้องออเทอเรา โรงแรมแมนดาริน โอเรียนเต็ล เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมพระราชทานพรแก่คู่บ่าวสาวว่าขอให้มีความสุขในการครองเรือน และมีชีวิตคู่ยืนยาว รักกันตลอดไป ทั้งสองมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน จิทัศ ศรสงคราม เคยรับราชการทหาร สังกัดสำนักโยธาธิการ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นทหารนอกราชการ สังกัดกองทัพบก ครั้นเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้เขาเป็นราชองครักษ์พิเศษ และวันที่ สิบสาม ตุลาคมในปีเดียวกันนั้น มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์ จิทัศน์ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการตลาดบองมาเช่ และเป็นที่ปรึกษามูลนิธิเพื่อสถาบันราชานุกูลในพระอุปถัมภ์ จิทัศน์เป็นผู้ออกแบบตกแต่งภายในร้านภูฟ้า สาขาบองมาเช่ และเป็นผู้ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างอาคารสำนักงานมูลนิธิเพื่อสถาบันราชานุกูลในพระอุปถัมภ์ แล้วเสร็จเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด